เอ้า เพิ่นนี่มันลอยหยังอยู่นี่ เรียบร้อยครับ เป็นของเฮาครับตัวนี้ พี่ครับ โอ้ เป็นแก่งเลยคุณครับ ลอยเต็มน้ำเลยครับ อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับอีสานบ้านสวนแล้วครับ พอดีปู่เพชรเอิ้นมาบอกครับว่าปลามันบืนครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเก็บปลาบืนครับวันนี้ครับ ไปเบิ่งครับ สิได้หลายหลายครับ เอานี่เด้อปู่
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ อีสานบ้านสวน สวัสดีครับ
อ๋อ เห็นคนมาซุ่มลงมาทันกับลีในป่าหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ปลาเข็งหน่อย ตัวนี้ตัวน้อยเกินไป บ่เอา ตัวนี้ก็ ตัวนี้ตัวน้อยเกินไป บ่เอา บ่ทันยัง เห็นหยังขาว เบิ่ง เห็นบ่หลุดมือไปแล้วนั่น นี่กินเป็นอยู่บ่ปลาเนี่ยฮะ แนวมักบ่แม่นบ่ ปลาเข็งครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ กำลังนี่เมื่อคืนฝนตกแฮงครับพี่น้อง ปลาออกครับ ปลา
บืน บืน
ปลาบืนเนาะ นี่ปลาคอหน่อย ปลาคอหน่อย นี่ นี่ ปุ๊บ นี่ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ โอ้ ครับพี่น้อง ปลาบืนครับพี่น้อง ปลาบืนครับ คุณนะครับ เต็มเลยครับ โอ้ นี่พี่น้องตัวหนึ่งครับนี่ อึ๊บ เป็นปลาเข็งหน่อยครับ ปลาเข็งบืนครับ โอ้ อึ๊บ
ผมคือจับยากกันนะ นี่ พูดครับพี่น้อง อ๋อนี่ครับ มาเก็บปลาครับพี่น้องนี่ เก็บปลาน้ำทางครับปลามันบืนครับ ถามว่าฝนตอนฝนตกยังสีหลายๆครับพี่น้องพอดีตอนฝนตกหมดเลย
ตัวนึงครับพี่น้อง
นี่ครับบืนมาหอดพี่ครับ นี่ครับเป็นปลาเข็งครับพี่น้องหรือว่าปลาหมอครับ
นี่ตัวนึงครับพี่น้อง
เก็บปลาบืนครับเก็บปลาบืน สองตัวแล้วครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องสองตัวตัวใหญ่อุ้ยอุ้ย รุดมือรุดมือ นี่ครับพี่น้อง ปลาหมอครับหรือว่าปลาเข็งนั่นเองครับ
สองตัวครับนี่ ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาหมอครับสองตัว สามตัวครับปลาดุกก็มีครับพี่น้องเอ้ยปลาคอครับปลาคอ อันนี้ปลาคอหน่อยครับ อันนี้บ่เอาครับมันตัวหน่อยพด นี่เอาไปโยนปล่อยครับ
นี่ครับพี่น้องมันทางครับแลนอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ได้ยังครับพี่น้อง
ห่วยพ่อเราเด้นี่
ห่วย นี่พ่อไว้แสงครับ ไม่เคยแง่เพื่อนอะไรคุณดิโอ้ยครับพี่น้อง แลนอยู่เต็มเลยครับ
จะเป็นอย่างหลาย
ห่วย อันว่าไปใส่แง่ปันไว้
ครับพี่น้องอีกตัวนึงครับผม
ใส่หลาบางหันนี่ โอ้พี่ครับ
มันก็เอาสอบปุ๋ยตัวมาใส่
นึบอ้าวยังขาว
มันเฮง น้ำเกม
นี่ดิปู นี่ไหม
น้ำเกมันก็คุดเข้าไปลึกๆตัว
นี่ดิสองตัวฮึบ ขาวขาวครับเอาขาวครับเอาลูกสามตัวปูมาปู ขาวครับเอาลูก โอ้ย บอกเลย
ครับออกฟังเบ้า
นี่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปแล้ว ทันแล้ว ไอ้นี่ครับตัวนี้
ครับพี่น้องนี่นะครับสำหรับปลาที่เข้ามาเก็บวันนี้ครับพี่น้องอันนี้คือส่วนหนึ่งครับพอดีเอาไปไหวแล้วเครื่องหนึ่งผมเป็นเครื่องหนึ่งครับหลายกว่านี้ครับเอาไปไหวแล้ว ครับสำหรับคลิป เก็บปลานะครับเก็บปลาบืนวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องจะได้ขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบอีสานบ้านสวนเพจเฟซบุ๊กอีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องได้ไปกันเอาไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวเขามาเก็บอีกครับ